หลังนี้ต้องกระเด็น สมควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าตู้แอร์คุณสภาพแบบนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อมแอร์รถยนต์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมอยู่กับ Isuzu d-max นะครับ Hi Lander นะครับ อาการเข้ามาวันนี้ก็ แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกันก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เอาละครับเรามาดูเกจน้ำยากันนะครับที่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับก็ไม่ถึง100นะครับด้านใน ลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ก็สรุปนะครับเหลืออยู่
ก็
ไม่เยอะนะครับ
น้ำยาขาดนะครับ ต้องมาดูพัดลมแอร์ด้วยนะครับ นี่เปิดเบอร์4แล้วก็ไม่ออกเลยนะครับปกติแล้วเบอร์4ต้องพวงมาลัยที่แขวนไว้กับกระจกมองหลังนี่ต้องกระเด็นนะครับนี่เบอร์4นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกผมไม่ต้องถอดตู้แอร์ก่อนนะครับ เพราะน้ำยาแอร์ขาดจุดแรกนะครับที่ แอร์จะรั่วนะครับ ก็มีตู้แอร์นะครับ แล้วก็ไปที่แผงแล้วก็สายน้ำท่อน้ำยานะครับ เดี๋ยวถอดตู้กันก่อนครับ เดี๋ยวไปถอดตู้กันครับ
เอาละครับผมก็ปล่อยน้ำยาออกก่อนนะครับก่อนที่จะถอดตู้แล้วก็ไปถอดตู้กันครับถอดเก๊ะใส่เก็บของนะครับน็อต2ตัวนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ครับต่อไปก็เป็นน็อตเบอร์14ตัวนะครับเหล็กสีขาวๆนะครับ ก็สังเกตเห็นนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยซ่อมแอร์มานะครับยังไม่เคยใส่กรองแอร์นะครับ ต่อไปครับพลาสติกด้านบนของ เก๊ะเก็บของนะครับมีน็อตประมาณ10กว่าตัวนะครับก็เป็นน็อตง่ายๆครับถอดไม่ยากครับ ถอดน็อตตู้ครับข้างบน1ตัวข้างล่าง2ตัว
ครับตอนนี้ผมก็ถอดน็อต ตู้ไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปถอด ท่อน้ำยาแอร์ข้างหน้า
แล้วก็มาถอดท่อน้ำยาแอร์ด้านหน้านะครับเบอร์10ตัวเดียวนะครับ ถอดเสร็จแล้วดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงตู้ออกมาได้เลย แล้วก็มาแกะตู้กันครับ อันนี้ไม่มีกรองแอร์มาครับก็สภาพแบบนี้นะครับ
สมควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าตู้แอร์คุณสภาพแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเช็ค แผงแอร์นะครับ ว่า พวกไดเออร์แผงแอร์นะครับโอริงนะครับว่ามี รั่วซึมไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปเช็คกันเลยนะครับ
ก็มาถอดกระจังหน้าครับเบอร์12ตัวซ้ายขวานะครับตรงกลางเป็นกิ๊บพลาสติก2ตัวนะครับ ส่วนด้านล่างเป็น เกียร์ปล่อยนะครับ3ตัวนะครับ เสร็จแล้วถอดดึง ขึ้นบนได้เลยนะครับ มาดูแผงแอร์ครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ไดเออร์ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็มันไล่ดูท่อน้ำยาแอร์ครับ ก็ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ มาดูฝั่ง จาก คอมเข้าแผงกันบ้างนะครับ ก็ ปกติดีนะครับ ส่วน จากคอมเข้าตู้ก็ ไม่มีอะไรผิดปกติเหมือนกันนะครับ มาถอดไดเออร์กันครับ คลิปนี้นี่ผมจะเปลี่ยนโอริงทุกจุดเลยนะครับ ให้ดึงขึ้นบนนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันไดเออร์ลงล่างนะครับ เดี๋ยวจะสลับเปลี่ยนจาก ไดเออร์ตัวเก่าสวิตช์เชอร์เก่านะครับ มาใส่ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมถอด ดูโอริงทุกจุดนะครับ ก็ ใช้ไม่ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าโอริงมีสภาพแข็งนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ก็มีตู้แอร์ครับ วาล์ว ไดเออร์นะครับ แล้วก็ใส่ไส้กรองแอร์นะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับ ปิดไส้กรองนะครับ ผมจะต่อ flusher นะครับ จากตัวเก่าไปใส่ตัวใหม่นะครับ เพราะตัวใหม่จะไม่มีแถมมานะครับ เปลี่ยนโอลิงนะครับ หยอดน้ำมันคอมนิดนึง แล้วก็ใช้ ประแจเลื่อนนะครับ ขันนะครับ เอาวิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโอลิงกันครับ ผมเริ่มจาก ไดเออร์ก่อนนะครับ ก็ใส่สอดมาจากด้านล่างนะครับ ร้อยน็อตก่อนนะครับ แล้วก็ไปยึด ขาจับไดเออร์ให้แน่น แล้วก็ มาขันไดเออร์อีกทีหนึ่งนะครับ มาเปลี่ยนโอลิงที่สายท่อน้ำยาแอร์นะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมมาประกอบตู้กลับนะครับ ก็เป็นตู้ใหม่นะครับ ส่วนเจาะสายไส้กรองแอร์นะครับ ก็ใช้แค่คัตเตอร์นะครับ เลาะนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วดันออกมานะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนฝาปิดนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่ข้างบนนะครับ มีหลายแบบนะครับ แบบนี้ผมใช้แบบ ใหม่นะครับ อันนี้ ล็อก ด้านบนก่อนนะครับ แล้วกดมานะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไปประกอบตู้กลับกันครับ คลิปนี้นี่ผมจะเปลี่ยนสอนแอร์ด้วยนะครับ ทั้งด้าน low และด้านหงายนะครับ ก็ เคยมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะรั่วทาง สอนน้ำยาแอร์นะครับ โอเค ตอนนี้ผม vacuum เสร็จแล้วนะครับ ก็เกก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ต่อไปผมจะปล่อยน้ำยาเข้าแล้วนะครับ ก็ไล่อากาศนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับ เช็ครั่วกันนิดนึงครับ ก่อนเติมน้ำยาแอร์ ตอนนี้ผมเติมน้ำยาเต็มแล้วนะครับ 200 ครับ ด้านหงายด้าน low 40 นะครับ ประกอบกระจังหน้ากลับครับ
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ